สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็มีเรื่องราวต่างๆ ในแวดวงบันเทิง วงการหมอร้องหมอลำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดมินก็สิหยิบยกเอาเรื่องราวข่าวด่วน เกี่ยวกับเหตุการณ์บ่คาดฝัน ที่เกิดขึ้นกับคณะหมอลำเสียงวิหค มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกแล้วค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็คือ ลำโพงเวทีที่เพิ่นกำลังสิตั้งทำการแสดงโชว์ในคืนนี้ ของหมอลำเสียงวิหค ล่มค่ะพี่น้อง ลำโพงแหน่ สายสัญญาณแหน่ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นานา เสียหายหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าเกิดแต่เหตุการณ์บ่ดี เหตุการณ์บ่คาดคิดคาดฝันขึ้น ตั้งแต่เรื่องที่พระเอกแบมธนวัฒน์ แล้วก็น้องยูกิเพ็ญผกาลงจากวง ก็ว่าหนักคักแล้วเนาะค่ะ ยังมาเกิดเหตุการณ์ลำโพงเวทีล่มอีก ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็กำลังเก็บ กำลังเช็คอุปกรณ์ ว่ามีอันใดเสียหายหยังบ่ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้ทำการแสดงโชว์ในคืนนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งก็เห็นใจทางทีมงานเพิ่นอยู่ค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ล่มเสียหายนี่ ก็ค่อนข้างที่สิมีราคาสูง ถือว่าน่าเห็นใจบอสนกพงศกรแฮงค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่อุปสรรคปัญหาในชีวิต บ่ว่าสิเป็นเรื่องคนในวงที่มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน พระเอกนางเอกลงจากวงแหน่ และที่ช็อกที่สุดก็คือน้องยูกิเพ็ญผกานี่แหละค่ะ ที่ลงจากวง มีแต่ปัญหาใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะ ถือว่าเป็นช่วงขาลงหนักเลยก็ว่าได้ จั่งใดก็ขอให้ทีมงานทุกคนปลอดภัยค่ะ ในเหตุการณ์ลำโพงล่มในเทื่อนี้ เคลียร์ปัญหาให้แล้วให้ทันเวลาที่สิแสดงในคืนนี้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียง อยู่แถวบึงกาฬ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบอสนก ไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหค ที่เพิ่นสิทำการแสดงโชว์ในคืนนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ วงการหมอร้องหมอลำ เกิดเหตุจั่งซี้ขึ้นได้ตลอดเวลา เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝัน เกิดขึ้นได้อยู่ตลอด บ่เลือกเวลา บ่เลือกสถานที่ ต้องพร้อมที่สิตั้งรับกับมันให้ทันอยู่ตลอด ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจเพิ่นนำเนาะค่ะ เรื่องราวจั่งซี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจ เอาใจซ่อยกันไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแฟนคลับ FC นี่ก็เป็นกำลังใจอันดับหนึ่งเลย ที่สิเฮ็ดให้หมอร้องหมอลำ หรือว่าทีมงานมีแฮงฮึดสู้ขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งค่ะ บ่ไปตอกย้ำซ้ำเติมเพิ่นนะคะพี่น้อง ทางแอดมินช่อง Chomkhong ก็เป็นกำลังใจให้กับบอสนก พงศกร และทีมงานเสียงวิหคทุกๆคนเลยคือกันค่ะ นี่ล่ะค่ะก็เป็นเรื่องราวที่บ่คาดฝัน ที่แอดมินนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังกัน สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยังบ่ฮู้กับเหตุการณ์นี้เนาะค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ของหมอลำคณะเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Chomkhong Channel ค่ะ ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขสำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ